สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mini Couple ผมรู้สึกว่าการแต่งชุดคู่มันกลายเป็นเป็นอะไรที่ทำแล้วสนุกไปแล้ว
mini couple เราก็อยากที่จะแบบเอ้ยแต่งตัวให้เข้าคู่มีกิมมิคกับแฟน แฟนไม่ใส่ตามเรา เราก็ใส่ตามแฟ
ใส่ตามแฟน
น
วันนี้คอนเทนต์ของเรานะครับ มาเปิดใจเรื่องปมที่สาเหตุที่ต้องเลิกลากันไปนะครับผมเราก็ยังเป็นเพื่อนกัน
ใช่ค่ะ นี่แน่ <laughs> หาเรื่องนะ
ไม่ใช่
ไหนบอกจะมาคุยเรื่องแต่งตัวคู่
คอนเทนต์วันนี้ตั้งใจจะมาพูดถึงเรื่องเสื้อผ้าที่คนถามเข้ามาเยอะมากนะครับ inbox ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ
ใช่ค่ะ
หรือว่า ไอ จี หรือว่าทาง YouTube นะครับ ว่าเราเนี่ยมีไอเดียในการแต่งตัวยังไง
ใช่แต่งตัวชุดคู่ยังไงคะใครเป็นคนแต่งก่อนคะ
เออ
เออพี่จะปล่อยไหม พี่ไปหาซื้อชุดพวกนี้มาจากไหน เดี๋ยววันนี้เราจะมาแถลงไขให้ได้ฟัง
วันนี้เราจะมาบอกนะครับว่าเออเรามีไอเดียมีธีมอะไรยังไง
ค่ะ
เพื่อที่จะแบบเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆที่มีคู่รักเหมือนกันอะไรเงี้ยจะได้แต่งตัวไปเหมือนกันน่ารักดี
อืม
ไป
ทำไมถึงต้องเป็น mini couple
ทำไมถึงต้องเป็น
อืม
mini couple ก็จริงๆนะครับคือปรึกษากันแหละอยากจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเสื้อผ้า คือเมื่อก่อนเราแต่งรูปถ่ายรูปแต่งตัวลง ไอ จี อะไรเงี้ยแล้วก็แบบมันไม่มีแฮชแท็กอะเนาะ
อืม
อืมแล้วก็มันเริ่มมาจากตัวผมคือผมทำเพจผู้ชายไซส์มินิก็เลยเอาคำว่ามินิเนี่ยมาลิงก์กันก็ต่อยอดเป็น mini couple ให้มันเป็นแบบความน่ารัก
mini couple คือคู่รักตัวเล็กนั่นแหละ
ใครเป็นคนเริ่มไอเดียการแต่งชุดคู่
ใครเป็นคนเริ่มไอเดียแต่งชุดคู่ใช่ไหมน่าจะเป็นผมเองเพราะว่าผมทำอย่างที่บอกว่าทำเพจอยู่แล้ว แล้วก็ถ่ายรูปลงทุกวันอยู่แล้ว
อืม
แล้วคิดว่าเวลาถ่ายรูปกับหนูนาอยากทำอะไรให้มันมีกิมมิคอยากทำอะไรให้มันแบบดูไปด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม ไม่เมื่อก่อนเราเป็นคนไม่แต่งตัวก็จริง แต่ว่าพอมาเอ้ยอยู่กับเขาเราก็ต้องคอยแบบคอยดูว่าเขาจะแต่งตัวอะไร เพราะเราเป็นผู้หญิงอะเนาะเราก็อยากที่จะแบบเอ้ยแต่งตัวให้เข้าคู่มีกิมมิคกับแฟน
เออ
แล้วก็เริ่มที่จะสังเกตทุกวันว่าแบ่บมีสีอะไรพรุ่งนี้แต่งตัวอะไรอะแต่งตัวอะไรอะแล้วก็จะคอยหาสีมา
ใช มัน
match
ไม่แต่งตัวตามคุณ คุณก็แต่งตัวตามแฟน
แต่งตัวตามเขาแค่นั้นเรื่องเงียบ
ได้ข่าวว่าใส่เสื้อผ้าของกันและกันได้ ไหนลองเล่าให้ฟัง
ต้องบอกว่าความโชคดีของความเป็น mini couple คู่รักตัวเล็กของเราก็คือไซส์เสื้อผ้าเราจะใกล้ๆกัน โชคดีของเราก็คือเขาเนี่ยใส่เสื้อผ้าพี่จูได้ทุกตัว พี่จูก็จะมีบางตัวที่มาใส่ของเราได้
ใช่
แต่จริงๆนี่ว่ายุคนี้เสื้อผ้ายูนิเซ็กอะ
ใช่
มันมีเยอะนะ ก็คือไม่ว่าคุณจะใส่เสื้อผ้าอะไรอะคุณก็สามารถที่จะแบบใส่เป็นทั้งยูนิเซ็กชายก็ใส่ได้หญิงก็ใส่ได้ แบรนด์ที่ทำออกมาเป็นยูนิเซ็กเริ่มเริ่มเยอะมาก
เออ
gadget อื่นๆด้วย เข็มขัดกระเป๋าแว่นตาหมวกอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเป็น
อืม
gadget ที่แบบยูนิเซ็กใส่ใส่ด้วยกันได้
ใช่
เทคนิคการ match การเลือกสี จำเป็นต้องแต่งเหมือนกันทุกชิ้นไหม
อันนี้จริงๆแล้วอ่ะผมว่าแล้วแต่คนเลยไม่จำเป็นจะต้องแบบ
อืม
match ทุกสีทุกลุคให้มันเหมือนกัน ผม รู้สึกว่าการแต่งชุดคู่มันกลายเป็นเป็นอะไรที่ทำแล้วสนุกไปแล้ว item บางชิ้นที่เรามีอ่ะมันก็ดันไปลิงก์กันเองโดยบังเอิญ หรือสไตล์การแต่งตัววันนี้อาจจะแบบมินิมอลก็จะมินิมอลกันโดยบังเอิญโดยที่บางทีสีมันก็ไม่ได้ไปด้วยกันอะไรเงี้ย
เราก็อยากให้มันดูแบบมะกันอะอุ้ยศัพท์ใช้ศัพท์เก่าอีกแล้วใช่ไหมคะ
ให้เหมาะสมกัน
เออให้มันเหมาะสมกันอย่างเช่นสมมติว่าวันนี้พี่จูแต่งโทนญี่ปุ่นแนว
เออ
earth tone น่ารักน่ารักจะให้เรามาแต่งแบบพาสเทลคิมิโนโตะมันก็ไม่ได้เราก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าสมมติว่าเขาแต่งเป็นสีโทน
เออ
earth tone แล้วเราก็จะแต่ง earth tone เหมือนกันในสีที่เราอาจจะใส่สีเขียว earth tone เขาอาจใส่น้ำตาลหรือเราอาจใส่สีครีมอะไรอย่างเงี้ยแต่งให้มันดูแบบมีกลิ่นอายที่มันสามารถเข้าคู่กันได้เวลาเดินด้วยกันเวลาถ่ายรูปหรือเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็จะดูแบบมวลมันจะดูน่ารักแล้วเวลาเราเองอะเห็นว่าเราเอ้ยเราสองคนแต่งตัวน่ารักกันเองอะมันรู้สึกมีความสุขขึ้นมาใช่
อืม อืม
ปกติทั้งสองคนซื้อเสื้อผ้าที่ไหนกัน
ปกติซื้อเสื้อผ้าที่ไหนกันก็อุ้ยทั่วไปเลยหลายหลายที่มาก ถ้าเกิดว่าวันว่างๆก็ในออนไลน์ครับถ่ายมือถือไปเรื่อยๆ แล้วก็อันไหนชอบก็ช้อปปิ้งเลยออนไลน์
เรื่องถ่ายมือถือนี่พี่จูเขาของแน่นะ
โอ้โหไม่ต้องพูด หลุดตีหลุด character ซะหน่อย บอกเลยหนูนาเนี่ยหนักจัดบอกเลยนะผมว่างๆอยู่ไม่ได้ทำอะไรหนูนาเนี่ยเอาแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้วพอทาเธอทำอะไรอะช้อปปิ้งกระทั่งออนไลน์แล้วก็ walk in เข้าไปตามห้างแหละครับ จริงๆแล้วอ่ะอยากให้ walk in มากกว่าปัญหาที่ผมเจอบ่อยสุดๆเลยนะ
ใช่
เวลาซื้อออนไลน์มาแม่งไม่ตรงปก ซื้อมาปุ๊บโอ้โหเนี่ยตึงกล้ามเลยเธอเอาไปเลยตัวนี้
มันก็จะตกมาเป็นของฉัน
<laughs> ยกให้หนูนา แนะนำให้ walk in เข้าไปลองเสื้อผ้าดีกว่า เพราะว่าแต่ละแบรนด์ก็ความยาวความกว้างมันไม่เหมือนกันด้วย
ใช่
แนะนำแบรนด์เสื้อผ้าจึ้งๆราคาดีจับต้องได้หน่อยค่ะ
แนะนำแบรนด์เสื้อผ้าจึ้งๆ ราคาดีจับต้องได้ครับคุณหนูนา ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เป็นเวลาของลูกค้านะครับ
ไม่ต้องไปไหนไกลขายของไปเลย
ถูกต้องครับที่เราใส่กันอยู่นะฮะ
ที่เราใส่อยู่
ก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า Jaspal นั่นเองนะครับผมหลายคนคงเห็นผ่านตากันมาแล้วนะครับ
ค่ะ
กับคอลเลคชันนี้เป็นคอลเลคชันที่ Jaspal X กับ Marcus Lupfer นะครับผมที่เขาเป็นดีไซเนอร์ชื่อดังที่มีเซเลบติดตามเยอะแยะมากมายอย่างพวก Beyoncé Rihanna นะครับผมคือเขาก็เป็นแฟนคลับของคุณ
อืม
Marcus Lupfer อยู่แล้วนะฮะซึ่งคอลเลคชันนี้เนี่ยมีชื่อว่า
Happiness ค่ะ
ถูกต้องครับผม ซึ่งเขาเนี่ยเขาดีไซน์มาจาก hand drawing อะวาดอะไรเงี้ย มันเป็นสไตล์ contemporary ตรงนี้นะฮะ ที่สีสันสวยงาม น่ารัก มินิมอลนะครับผม โดยคอนเซปต์ happiness เนี่ยเขาทำมาจากช่วงที่เป็น pandemic แบบนี้ แล้วเขาอยากให้พลังบวกกับทุกคนนะครับผมซึ่งธีมหลักๆของเขาก็คือความรักดอกไม้แล้วก็ธรรมชาติแบบนี้นะฮะ
อืม อืม
ซึ่งทำให้แบบเราเนี่ยมีพลังบวกให้กันและกันนะครับเวลาคนอยากจะแต่งชุดคู่ใส่ออกไปแสดงความรักให้กับคนอื่นได้เห็น
อืม
คนอื่นอยากจะมาใส่แล้วก็แชร์ความรักแบบนี้ส่งต่อไปเรื่อยๆนี่เป็นไง
อืม
น่ารักจริงๆนะคือเขาตั้งใจทำออกมาให้แบบบอกต่อโดยผ่านเสื้อผ้าอะไรแบบนี้
อืมค่ะ
ดีงามมากครับ
แฟนไม่ยอมใส่ชุด คู่ทำยังไงดีจ๊ะ
แฟนไม่ยอมใส่ชุดคู่ใช่ไหมคะ ไม่มีปัญหา แฟนไม่ใส่ตามเรา เราก็ใส่ตามแฟ
ใส่ตามแฟน
น อันนี้เป็นเทคนิคที่หนูนาใช้ง่ายมากตื่นเช้ามานะถามพี่จู
อืม อืม
หนูนาจะแบบมองละใส่เสื้อผ้าอะไรอะแล้วเราก็ใส่ธีมนั้นให้ตรงตามแฟนแค่นั้นง่ายๆ
ใส่อะไร อืม ครับ ก็มันก็ต้องมีคนเป็นลีดนะ <laughs> จริงๆ คือถ้าเกิดว่าเราเครียดจนเกินไปในการแต่งตัวชุดคู่ผมว่ามันไม่สนุกหรอก เดี๋ยวมันจะทะเลาะกันเปล่าๆอะไรเงี้ย
อืม อืมเราต้องทำแบบนี้ บอกคุณผู้หญิงนะคะ เราต้องคอยเป่าหู สีมงคลวันนี้มันเป็นสีเทานะ ถ้าใส่สีเทาสิ หรือบางครั้งก็แบบเวลาที่เราใส่ชุดคู่ เอ้ยงานแต่งตัวใกล้กันเลย มันดูน่ารักจังเลยเนาะ บรรยากาศมันทำให้ดูแบบ เอ้ย น่ารักจังเลย เป่าหูเขาทุกวันค่ะคุณ หนึ่ง เคล็ดลับแรก เขาไม่แต่งตามเรา เราแต่งตามเขา สอง อ้างสีมงคล สีจะได้คล้ายๆกัน สาม เป่าหูเขาทุกวันว่าการที่เราแต่งตัวสไตล์คล้ายกันเนี่ย มันน่ารัก
อันนี้คุณคิดแบบนี้เหรอ
จิตวิทยา
อ้าวเหรอ
ใช่
โอเคโอเค <laughs>
<laughs>
เออเออเออผ่านผ่านเหตุผลได้สามตั้งสามเหตุผลเนี่ย
จริง
ปกติใส่ชุดคู่กันในโอกาสไหนบ้าง
โอกาสที่ไปเที่ยวนะครับ ไปเที่ยวทุกครั้งก็คือจะต้องมีธีมในการแต่งชุดคู่เพื่อถ่ายคอนเทนต์ลง
อืม จริงๆอ่ะต้องบอกว่าชุดคู่อ่ะเราสามารถที่จะ match กันได้ทุกวันนะ จะไปเที่ยว cafe hopping วันเสาร์อาทิตย์
อืม
หรือว่าจะอะไรไปไหน เอาที่แบบถ้าเรามีความสุขอยู่กับมัน เราสบายใจอยู่กับมัน เราเราก็สามารถเลือกที่จะ match ชุดคู่กันได้ จริงๆก็ได้ในทุกๆวันนะ
ถามว่าเราสองคนเนี่ยเห็นว่าการแต่งชุดคู่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นไหมอ่ะคุณในมุมมองคุณยังไง
เขาเรียกว่ามันไม่ใช่สิ่งจำเป็น แต่มันเป็นสิ่งที่เราควรจะทำเพื่อเพิ่มความรักระหว่างกันและกัน หรือว่าเพิ่มกิจกรรมในในในชีวิตคู่
เออ ในชีวิตคู่ ใช่ อันนี้ความเห็นเดียวกัน เพราะว่าผมรู้สึกว่าการใส่ชุดคู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกให้กับคนที่เดินผ่านเราไปผ่านเรามา
อืม
เห็นว่าเราอะมีความสัมพันธ์ที่ดี สื่อผ่านออกมาผ่านการแต่งตัวอะไรเงี้ย คือเราคงไม่เดินไปบอกหรอกว่าโหผมรักคุณมากแค่ไหนนะครับแต่สิ่งที่เราแต่งตัวชุดคู่เนี่ยมันเป็นการบ่งบอกว่าเราใส่ใจในชีวิตคู่
อืม อืม
เราใส่ใจในการดูแลซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่พอเรามองมาจากข้างนอกเห็นปุ๊บรู้สึกว่ามันน่ารักอ่ะ
อืม
มันได้เป็นการบอกโดยที่ไม่ต้องพูดนะครับผ่านเสื้อผ้า
อืม
อย่างเวลาเราแต่งเสื้อผ้าอย่างที่เราใส่เป็น mini couple กับ Jaspal วันนี้ก็คือแบบมันก็เป็นชุดคู่ที่แบบเราตั้งใจที่จะแต่งออกมาที่จะบอกเพื่อนๆว่าเราเนี่ยวันนี้มาแสดงความรักผ่านเสื้อผ้าอะไรแบบนี้อืมเสร็จแล้ว
อืม เย
ตบมือทุกครั้งเมื่อจะเสร็จคลิป
้ ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่
<laughs>
คือดีใจนะครับที่เราพูดมาขนาดนี้แล้วก็คนที่ฟังเราอยู่ก็ยังอยู่กับเรานะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่มีประโยชน์สำหรับชีวิตคู่นะครับผมหรือว่าการที่แบบอยากจะลุกขึ้นมาแต่งตัวแมทชุดคู่นะครับผมช่วยได้มากจะดีใจมากๆแต่ถ้าช่วยได้น้อยต้องขอโทษด้วยที่ช่วยได้น้อยเพราะว่านี่เป็นการ
อืม อืม
คิว แอนด์ เอ เรื่องเกี่ยวกับเสื้อผ้าครั้งแรกนะครับผมก็พยายามจะทำรวบรวมสติแล้วก็รวบรวมคำตอบที่ถูกต้องแล้วก็เป็นแนวความคิดของเราจริงๆแชร์กับเพื่อนๆได้ติดตามกันอะไรเงี้ย
อืม เนี่ยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับช่อง mini couple ค่ะ
ลาไปก่อนนะผมคลิปหน้าจะทำอะไรติดตามให้ดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย